สวัสดีครับอยู่กับผมเชนจังอีกเช่นเคยนะครับผม โอ้อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ครับ ก็จะพาไปกินข้าวที่แลนด์มาร์คนะครับบ่ได้ไปดนนะครับพี่น้อง
อยู่ไกล
อยู่ไกลแห้งครับ <laughs> กำลังสิข้ามฝั่งนะครับผมไปแลนด์มาร์คนะครับหาแนวกินก่อนครับมื้อนี้ คิดอยากกินตำบักหุ่งเอ็มมี่โก โอ้ครับ นี่ครับมาเป็นแก๊งเลยนะครับกับค่ายกลุ่มแต้
ตำ
เรคคอร์ด
แต่สวด
ตำแต่สวดบ่แดดแห้งครับคู่มือนี่
หมูสวนบ่ได้ชวนใช่ไหม
อ๋อ หมูตุนก็มาบาดนี้
เฮ้ยเมื่อกี้ปิดประตูห้องมันมาเข้าไปนอนในห้องประตูห้อง
ไม่
ปิดอยู่ที่เนาะ
มาไงในห้าง
มันเรียนน้ำไปใส่กันเรียนน้ำ
ข้ามฝั่งแล้ววันนี้ มันนี้มาเนี่ยครับมาแลนด์มาร์คครับบ่ได้ถ่ายแลนด์มาร์คโดนนะครับก็สิพามาเบิ่งวิวบรรยากาศแลนด์มาร์คนะครับผม
มากินตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่งครับ เดี๋ยว
แล้ว
ดีพี่ดินทำอะไรเนี่ย
ที่สองก่อน
โอ
สามประมาณสามสวัสดีค่ะ
้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรีบมาขายผลไม้ค่ะซื้อได้นะคะซื้อขายนะไม่ได้ให้กินฟรีนะเห็นว่าเป็นทีมงานเดียวกันแต่
โอ้ อ้าว
ใครนี่
ก็ไม่ได้ให้กินฟรีนะ
นึกว่าพี่ดินสิเลี้ยง
ใครนี่หน้าไม่เคยเห็นหน้าเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
โอ้ดาราใหม่อ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ดาราใหม่ มาจาก
ถึงว่าไหมครับ
ฮ่องกงมาจากฮ่องกงเหรอ
ถึงว่าไหมครับผม
ดาราใหม่นะคะอย่างหล่อเลยนะคะ
เออตัดผมออกรอกว่าเก่า
นั่นบอกนะนั่นแต่ว่า
เออ
โอ้
ดู
น่าจะตัดตั้งนานแล้ว
ย อย่าสิยองที่หลังไม่มีเงินซื้อแนวกินอยู่ได้นี่
ไม่เหลือ
เอาบ่อีหลีได้
หางเต่าไว้หน่อยนึงหางเต่าอ่ะ
พี่ยังจำบ่ได้ก็จะว่าเว้านึกว่าไผวะ
รอขึ้นไลน์รอขึ้นไลน์
FC ใหม่
แมน
สี่
โอ้ยอ
FC
หนุ่ม
ย่าบ้าเลย
มาใหม่
สี่หนุ่มกลุ่มแต่ที่ไป
มาใหม่ครับ
รอกว่าเก่า
ใส่ก็เนี่ย
ไปกินตำหมูฮงบุญครับฟังครับ
เขาขายอยู่เหรอ
โอ้โหแบบ
อะไรจะขาย
เขาขายเสาร์ที่ไม่ใช่เหรอหรือว่าเขาไปดูทีก็ได้ว่า
มะพร้าวไม่เอาเหรอมะพร้าวเนี่ย
อันนี้เขาขายไหม
โอ้ยครับเช่นเดี๋ยวลบมากก่อนครับ
ขอไปเบิ้งว่าเอมี่ขายบ่
นี่มะพร้าวสดๆเลยเนี่ย
โอ้แนวกินเนาะ อ๋อลบมากก่อนนะครับเด้อ
มาจากเกาะสมุยนะเนี่ย
โอ้แม่นบ่
จะว่ามื้อนี้เห็นมาล้างของอยู่เด้
หน่วยจักบาท
เอาไปเขาขายอยู่ไป
เฮ้ยเอา30พอ
โอ้หน่วยหนึง
ขาย 35เนี่ย
เดี๋ยวลบ
ถ้ากินกล้วยก็จะไปได้ก่อนเพราะว่าที่อยู่ของมัน
ฉันเองเอา 30พอ เกาะมุยเกาะมุยมะพร้าวเกาะมุยเลย
โอ้ครับนี่ครับโอ้บรรยากาศร้อนเด้อครับมื้อนี้
อุ้ยอากาศร้อนหลาย
เขาทำเล็บทำอะไรเหมือน หนุ่มเกาหลีกับสังกะสีคู่ใจอ่ะเต้นเต้นยังไงก็เพลงอะนะเต้น
ไหนไหนเอามาดูสิ โอ้
เต้นบ่เป็น
เต้นยังไงคือเขาเต้นยังไงคือ
เดี๋ยวถามเบิ่งใน TikTok เอาเลยครับ
ได้แล้วเหรอ
ตัดผมเลียนแบบ
อายอาย อุ้ยส่งเกาหลีครับกำลังฮิตครับผม
หนุ่ มเกาหลีกับสังกะสีคู่ใจสังกะสีเขาสังกะสีอะไรวะ
โอ้
แล้วลบมาขี่ใจ
กินก่อนกินก่อนไม่เป็นไร รับบิตคอยอยู่
บอจะว่าตาหล่อรอกว่าเก่า
อืม
รอดูสะอาดสะอ้านขึ้น
แมนอันนั้น
แต่ว่าจะดู
แม่อร่อยก็บอกอร่อยเลยกินผ่านกล้อง
อวบขึ้นหน่อยนึงนะตัดมาแล้ว
เออจะว่าแก้มออก
สิไป อันนั้นอยู่
สิไปยัง
สิไปเอาแก้มออก
ไปฉีดโบท็อกซ์ให้มันกระชับตรงนี้หน่อยนึงนะ
ครับ
ไปเข้าไปค่ะลองไปดู
บอกวิธี ครับไป
ลองไปดูนะคะ
เอาผ่านในห่างไปกิน
โสดทุกคนนะคะบอกสาวๆได้เลยโสดทุกคนที่เดินไปได้ว่าอกหักไปทุกคน
ใช่
มียังต้องไม่แน่ทีมเนี้ย12 คน
ผมว่าต้องศึกษาจริงจังครับ
ใช
นี่นะครับผมบรร่ยากาศ
ต้องรู้จักเรียนรู้ศึกษาจากยังต้องแล้วพี่โจ้
คนนี้โสดคนนี้โสดสุดใช่ไหม
ผมต้องเรียนศึกษา ใช่ผมต้องศึกษาจากยังต้องเยอะ
แดดครับผมพี่น้องครับมันนี้ก็
เปรียบชอบพี่ยังต้องนะคารมชอบพี่ยังต้อง
นะครับบรรยากาศที่ทุ่งนาเนาะครับเนาะก็มานี่ครับผม
เขาบอกกันปวดแบบนี้แบบนี้บ่
หืม บ่ได้ข้ามมาถ่ายรูปโดนแล้วเดะตอน โอ้เย็นมากเลย ร้อนมากเลยครับพี่น้องครับผม
ไม่เอาข้อแขกมาด้วย
โดนนะครับบ่ได้มาฮะ
ถ่ายรูปเล่นกันเนี่ย ตอนห่อนว่าเป็นดาวลงไปถ่ายหรอก ที่พ่อพี่ไกลไหม
แดดแดด
พี่ไกลกำลังสั่งเนาะช่วงเดือนมีนาเนาะก็แก๊กก็แก๊ก เดี๋ยวก็ถ่าย
อืมสม
เพชรเพชรบ่
ฮะ กินส้มตำเอมมี่ครับมื้อนี้ครับ
ไอ้เชนจะสั่งเผ็ดไว้กินด้วยไม่ได้
เอา เอาพอดีพอดี
ไม่สั่งตำให้ลูกค้าแป๊บนึง
หือ
ลูกค้าสั่งไอ้
เอาแม่นบ่บ่ได้ตำให้ข้อยแม่นบ่
เนี่ย
นะครับ วิวสวยนะครับข้าว บ่ได้มาโดนนะครับบ่ได้มาถ่ายโดนนะครับผม นี่ครับ แดดร้อนมา หาแนวกินครับผม เป็นจั่งใดหัวหน้าในห้างครับเป็นจั่งใดครับ
ก็โอเคครับวิวดีวิวสวยดี
หือ
วิวดีวิวสวย
วิวสวยเนาะ
นะ
อ๋อ อันนี้ดอกอันนี้ตั่วนี่ อิหยังเกาะ
ดอก
เฮ้ยบ่แม่น กกเขาแม่นบ่นี่
บ่แม่นมันเป็นไอ้ต้นอิหยัง
ฮะ ดอกกาแฟบ่
เขาเอิ้นอิหยังเนี่ย เห็นบ่ไอ้เฮียผู้เลา หว่านอยู่ข้างเรือนเลาอะข้างบ้านเลาอะแต่ว่า
อืมเขาเอิ้นปอเทือง
เออตัวนั้นบ่เกิด
อืม
ไปยังนั่งนอน
โอ้ยมันก็บ่ได้
เอาเชี่ยน้องลงแม่
ไผหลง
นี่น้องผู้ใดว่านั่นคือรอแถวสัน
ผู้ใด โอ้ยอย่าว่าเอาคือเขาเจ้าเนี่ยเมื่อกี้นี่ เอาคือเขาเจ้าเมื่อกี้นี่เด้อเขาเอิ้นอิหยังเกาะ สตรอเบอรี่บ่แม่น โอ้ครับผม บ่ได้มาโดนนะครับ กินส้มตำ โอ้เอา
เบิ่งในสมุดยัง
ถ้าเป็นอย่างมันเช่นเนาะ
เดี๋ยวยำบักฮุงอยู่
โอ้เฮ็ดช้าแต่หิวเด้เดี๋ยวนี้
เอาตอนนี้ยำมะฮุงอยู่ค่ะ
โอ้นี่ครับเอ็มมี่โกนะครับนี่ไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะครับนี่ ขายส้มตำเหมือนเดิม ตำ ตำสดๆนะครับผม ตำสดๆโอ้ครกใหญ่ดีแท้
ตามหา
โอ้ลมมาแล้วครับร้อนเมื่อกี้ครับโอ้ร้อนๆเอาแรง
ที่เราเรีย
เดี๋ยวเผ็ดปานใดเด้อเอาพอดีพอดี ส้มตำเอ็มมี่โกครับรสชาติ เปรี้ยวหวานก็ได้ บ่ได้ไปแล่นใหม่บ่
บ่ค่ะ
ไม่เจ้ามือขึ้นเราถามถึงเจ้าอยู่ได้ไหม
ผู้ใด
เออ
คนใด
มีคู่อดีตอยู่แม่นบ่
ผู้ใด บ่ ผู้ใด
ผู้บ่าวเก่าผู้บ่าวเก่า
บ่จักดอก
บ่ค่อยได้ออกงานตัวช่วงนี้
บ่จ้า
อ๋อ เอาแซ่บๆตำปลาตำปลามันใส่หยังเนี่ยตำปลา
ใส่ผักพายใส่หอยใส่หน่อไม้ ยังอยู่ค่ะ หน่วยละ10จ้ะ ค่ะ ค่ะ บักหลาเอาจานใส่ถุงให้แหน่เป็น ก็แคบมันบ่เป็น 60จ้ะ
นี่นะครับผมสั่งตำบักหุ่งอยู่ครับ คนกะ บ่หลายเท่าวันหยุดปานใดเนาะช่วงนี้ ก็พอได้ขายอยู่เนาะเอมี่เนาะ
จ้า
พอได้ขายอยู่นะครับ ส้มตำก็มี นี่กระปูอยู่บ่ล่ะ
บ่ค่ะ
เนี่ยกระปูก็บ่มี
กะปูบ่มีค่ะบ่แม่นยามมันจ้าตลาด ตลาดก็บ่มี
โอ้ยกระปูก็บ่มีว่าซั่น เอาเบิ่ง
มีอยู่ค่ะ จ้า
ไปสั่งแม่ไอ้โจแนวกินบ่กินหยังบ่ กินแต่ตำบักหุ่งเนี่ยเนาะซั่น
ใช่ค่ะ เอาไปแน่นอน
บ่ได้ โจได้เลี้ยง
เรียกแค่ไหนว่ามันมีเงิน
ไปโลดจ้าเดี๋ยวลงไปนำเอา
เลี้ยงตำบักหุ่ง
เลี้ยงผัดซีอิ๊วจานหนึ่งไม่ได้เลยไงวะ
บ่เลี้ยงตำบักหุ่งก็เด้
กินก็ได้
ดูตำป่า
ตำป่า
อ๋อใส่หอย ข้าวปุ้นขายจังไหนข้าวปุ้น10 บาทบ่ จักบาท
ตัวละ20จ้า
แน่20พุ่นบ่
แม่
โอ้ยกันเองก็บ่ถูกๆแน่
หือ
กันเองกันเองกันเอง้
เอ ยกันเองนั่นล่ะเบิ่งนี่โลด มันบ่จริง พู้นน่ะเด้อจ้ะ โอ๊ย
สีสันสีสัน เดี๋ยวไปถ่ายคุณเด้อ
จ้า
ใครเอาดอกบ่
เอาไปแล้ว
ใครเอาย่างไอ้โจ้ เอาเมื่อกี้เอาจังหน่วย
สาม
สาม
เอาอีก3เนาะ เอามาดูมาเบิดรถ
เอามา
ว่าไงในห้าง โอ้อันนี้สตรอเบอรี่นะครับผม นมสดสตรอเบอรี่ว่าสันเอาดอดไปใส่วะ
เอา
ดอดเสียละบาน
หลอดไปถือมาเนาะ ถือว่าบ่มีหรอกเอาไทยปลอมด้วย
มาแล้วครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ
ร้องเรียนเนี่ยโพสต์เฟซ
ตำบักหุ่งกินอยู่บรรยากาศ อยู่ทุ่งนานะครับผม เอาจัดได้ห่างจัด เนี่ยกินตามมีเนี่ยเฮากินซ้ำนี่ละบ่กินหลายหรอก
อืม อืม เอาตามนี่
เอาตามมีตามเกิดนี่แหละ ลองเบิ่งแซ่บบ่ ตำปลาครับพี่น้อง
ขาดหยัง
ขาดข้าวเหนียว ขาดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวบ่มีมื้อนี้บ่ได้ ตั้งใจสิขายเขาเจ้าสั่ง
ลองมึง ต้อง แซ่บบ่
มื้อนี้เขาเจ้าโทรมาสั่ง
สุดยอด
ส้มตำครับ